โอ้โห โด่งดังในสื่อของเกาหลี ถึงขั้นขึ้น top news กรณีของพรพรรณเกิดปราชแต่ล่าสุดนะครับ สื่อเกาหลีพยายามออกมาขยี้ว่าในวงการวอลเลย์บอลไทยของเราเนี่ย มันมีเรื่องที่น่าอิจฉาอยู่ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราน่าจะเข้าใจนะครับว่าปัญหาเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็มีการออกมีมาวิเคราะห์กันแบบชัดเจนครับคุณผู้ชมว่า เอ่อแฟนลูกยางไทยเห็นตรงกัน สาม ข้อที่ทำให้ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีหญิงของไทยเนี่ย ฟอร์มไม่ระเบิดอย่างที่คาดเอาไว้ ไทยเราเนี่ยเข้าใจว่าเคสนี้มันคือการนั่งสมาธิร่วมกันเพื่อดึงจิตแล้วก็เอารวบรวมสมาธิให้กลับมาสู่เกมให้ได้ แต่ฝรั่งที่ติดตามชมเขาไม่ได้ get แบบนั้นครับ หลายท่านงงนะครับ หลายท่านเอ็นดู เอ็นดูในที่นี้ก็เรียกว่ากลายเป็นข่าวใหญ่ไปในทันทีนะครับสำหรับวงการวอลเลย์บอลไทยของเราครับคุณผู้ชมล่าสุดโอ้โหโด่งดังในสื่อของเกาหลี ถึงขั้นขึ้น top news เลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของพรพรรณเกิดปราชเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมมาเล่าและมาขยี้ขยายให้ฟัง รวมไปถึงประเด็นหลังเกมของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ออกสตาร์ทในการแข่งขันชิงแชมป์โลกกับอียิปต์เนี่ยโอ้โหมีหลายประเด็นที่ต้องมาพูดคุยแต่ผมชอบที่สุดก็คือประเด็นที่ ฝรั่งครับมีเอ็นดูนักกีฬาเราเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาจัดหนักจัดเต็มกันครับมาเริ่มกันที่ข่าวของพรพรรณเกิดปราชก่อนครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดใหญ่เนี่ยกำลังโฟกัสแล้วก็เตรียมตัวที่จะแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพอยู่นะครับซึ่งในระหว่างนี้นะครับคู่แข่งก็เริ่มมีการเตรียมตัวด้วยเช่นกันแต่ข่าวใหญ่เนี่ยโฟกัสไปที่ฝั่งของเกาหลีครับมีรายงานออกมาแล้วก็ทำให้ข่าวของพรพรรณเนี่ยขึ้นเป็น top news หรืออันดับหนึ่งเลยทีเดียวไม่เกี่ยวกับกรณีดราม่าครับอันนี้เป็นข่าวที่สื่อเกาหลีออกมารายงานแล้วก็รู้สึกอิจฉาวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยในปัจจุบันครับคุณผู้ชมอิจฉาอะไรผมก็อ่านไปหาข้อมูลมาเล่าแบบนี้ก่อนครับล่าสุดนะครับสหพันธ์วอลเลย์บอลของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเขาได้มีการเปิดโควต้านะครับผู้เล่นต่างประเทศนะครับโควต้านักกีฬาเอเชียเป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็มีนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของไทยเราเนี่ย ได้มีโอกาสไปร่วมงานกับฝั่งสโมสรของเกาหลีนะโดยเฉพาะตัวของกัปตันผู้นะครับพรพรรณเกิดปราชที่ถูก draft ไปเล่นให้กับ ไอ บี เค Altos นะซึ่งมีข่าวไปแล้วตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา แต่ล่าสุดนะครับสื่อเกาหลีพยายามออกมาขยี้ว่าในวงการวอลเลย์บอลไทยของเราเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าอิจฉาอยู่ก็คือเรื่องของการพัฒนานักกีฬาที่ณตอนนี้เนี่ยวงการวอลเลย์บอลหญิงของไทยเราสามารถสร้างนักกีฬาได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เกาหลีกำลังประสบปัญหาอยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับแล้วก็ยังไม่มีใครเข้ามาทดแทนได้ในตำแหน่งของเซตเตอร์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพอประสบปัญหาตรงนี้มันก็ทำให้ผลงานของวอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีเนี่ย ตกลงไปนะครับแล้วยิ่งมายืนยันกับเอฟเฟกต์นะครับที่ทีมใหญ่ในวงการลีกวอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีใต้เนี่ย ดึงพรพันธ์เกิดปราดไปเป็นตัวแรกในตำแหน่งเซตเตอร์นะครับซึ่งเธอมีดีกรีเป็นเซตเตอร์ระดับโลกเนี่ย เขาก็เลยมองว่าโหณตอนนี้นะครับประเทศไทยน่าอิจฉาสุดๆเลยเพราะว่าเซตเตอร์เนี่ยมีให้เลือกใช้อยู่พอสมควรแตกต่างกับสถานการณ์ของวงการวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ที่ตอนนี้ปัญหาดราม่าระหว่างลีดายองซึ่งจริงๆแล้วควรจะต้องเป็นเซตเตอร์มือต้นๆของประเทศแต่ไม่ได้ลงเล่นเพราะว่ามีปัญหาดราม่าทั้งเรื่องของการบูลลี่ในสมัยเรียนและณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีดราม่ากับรุ่นพี่อย่างกัปตันคิมอีกต่างหากงานนี้นะครับสื่อเกาหลีนี่ยกย่องนะครับพรพันธ์น่าดูเดี๋ยวต้องติดตามนะครับว่าผลงานของเธอจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ผมว่าน่าจะเล่นได้สบายแหละไม่ยากสักเท่าไหร่เชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าจับตามองนะผมอ่านข่าวนี้ผมรู้สึกเออ ทุกวันนี้วงการ วอลเลย์บอลหญิงไทยโด่งดังไปทั่วจริงๆนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ต่อเนื่องกันที่วอลเลย์บอล ยู ยี่สิบเอ็ด ปีดีกว่าครับเบื้องหน้าเบื้องหลังควันหลงยังไม่จบนะต้องยอมรับอยู่หนึ่งข้อแหละว่าการแพ้อียิปต์สามต่อหนึ่งเซตเนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหหลายท่านคาดหวังกับทีมชุดนี้มากๆเลยทีเดียวถึงขั้นที่มีเอฟเฟกต์นะครับจนทำให้ตัวของโค้ชเอ็มนะครับร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยงเนี่ยหลังจบเกมเนี่ยมีประเด็นเหมือนกันเพราะเจ้าตัวออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียว่าผมขอรับผิดชอบในครั้งนี้ด้วยการเลิกทำทีมชาติตลอดชีวิตนะครับก่อนที่โพสต์ดังกล่าวเนี่ยจะมีการถูกลบออกไปก็น่าจะเคลียร์ใจแหละเพราะว่าตอนนั้นเจ้าตัวโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมากนะครับซึ่ง
โอเคค่ะ พูดถึงเกมวันนี้หน่อยค่ะ
ครับสำหรับเกมวันนี้นะครับเราก็เป็นเกมที่น่าเสียดายนะครับที่เรา ไม่ชนะไม่สามารถชนะทางทีมชาติอียิปต์ได้ นะครับในเซตที่หนึ่งนะครับเด็กเราก็สามารถเล่นได้ตามแผนการซ้อมไว้นะครับแต่ก็ มาเสียเซตในเซตที่สองแล้วก็ทำให้เด็ก ขาดความมั่นใจนะครับแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในเกมของเรา ด้อยลงนะครับประกอบกับนักกีฬา สภาพร่างกายนะครับในการเดินทางมา นักกีฬาก็อาจจะเมื่อยล้าแล้วก็มีผลในการแข่งขันในแมตช์นี้ด้วย นะครับแล้วก็ ต้องชื่นชมทางอียิปต์เขานะครับที่ มีความสูงแล้วก็บอลลูกที่ แข็งแรงนะครับในบอลหัวเสานะครับเราก็ทำเกมบล็อกได้ค่อนข้างยากนะครับมาบล็อกเขาตีเหนือบล็อกเรานะครับรวมถึงการ ทีมเวิร์กเราก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับบอลรับระบบเกมรับเรายังค่อนข้างที่จะ เป็นจุดด้อยในเกมนี้นะครับก็ ต้องกลับมาแป๊บปรับปรุงแล้วแก้ไขกันในแมตช์ต่อไปนะครับ
แล้วมีแผนยังไงกับเกมต่อไปคะ
เกมต่อไปเราก็ เราวางแผนแล้วก็ให้นักกีฬา เล่นด้วยความมั่นใจมากกว่านี้นะครับวันนี้เด็กๆก็มีความกดดันนะครับ ที่อยากจะชนะแล้วก็อยากจะมีโอกาสเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะครับทำให้หลายๆคนก็ ดึงศักยภาพตัวเองมาไม่ได้กดดันมากเกินไปนะครับทำให้ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเยอะนะครับทำให้เกมวันนี้มันไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยไหลลื่นนะครับขาด มีความขาดขาดเกินเกินนะครับแล้วก็ตัวเซตของเราก็ ค่อนข้างที่ประสบการณ์น้อยนะครับทำให้เกมวันนี้เราค่อนข้างที่จะลำบากในเกมรุกครับ
ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราน่าจะเข้าใจนะครับว่าปัญหาเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งมันก็มีการออกมาวิเคราะห์กันแบบชัดเจนครับคุณผู้ชมว่า เอ่อแฟนลูกยางไทยเห็นตรงกันสามข้อที่ทำให้ทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีหญิงของไทยเนี่ย ฟอร์มไม่ระเบิดอย่างที่คาดเอาไว้ประเด็นแรกที่มีการพูดถึงก็คือเรื่องการปรับตัวจากการเดินทางอันยาวนานอันนี้ของจริงนะ นักกีฬาเราเนี่ยเดินทางจากประเทศไทยไปเม็กซิโกเนี่ย แล้วก็ซ้อมเมื่อวานเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า มีสภาพที่ค่อนข้างอิดโรยอยู่พอสมควรคือเราไปเนี่ย ใช้เวลาเดินทางสามวันอะไรต่างๆเนี่ยมันมันอาจจะปรับตัวไม่ทันก็ได้นะครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่แฟนลูกยางไทยเห็นตรงกันข้อที่สองคือการเล่นร่วมกันที่ยังไม่ค่อยดีนะครับเหมือนต่างคนต่างเล่นไม่เข้าขากันเลยอันนี้ชัดอันนี้ชัดเลยว่า ยังไม่ค่อยจะลงล็อกเรื่องของการให้ทรงให้เสียงอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนี่คือสิ่งที่กระทบแน่ๆและข้อที่สามครับคือปฏิกิริยาในการเล่นจังหวะต่างๆยังดูช้าสปีดเนี่ยช้ามากๆเลยมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับทีม ยู สิบเก้า ว่าปฏิกิริยาไวกว่านี้อีกนะครับคอมเมนต์เอกฉันท์เลยนะครับไล่เลียงต้องบอกตั้งแต่บอกว่ายังต้องปรับตัวนะยังไม่ทันเลยต้องสงสารน้องนะเพราะว่าไปแข่งขันโซนอเมริกาใต้เวลาห่างกับไทยถึง สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงอันนี้เป็นข้อแรกนะ ชุดใหญ่ก็เคยโดนผลกระทบจำได้ไหมครับคุณผู้ชมตอนแข่งเนชั่นลีกที่เราไปบราซิลอ่ะมีผลกระทบเหมือนกันนะครับดังนั้นนี่ไม่แปลกนะครับที่คอมเมนต์ก็จะมีบอกว่าระบบรวนมากครับต่างคนต่างเล่นนะครับเสียมากกว่าพูดง่ายๆคือไม่ค่อยเข้าขากันสักเท่าไหร่ทีมเวิร์กยังไม่ดีเลยหรือมันก็บอกว่าตัวเล็กกว่าเขาแทนที่จะพิ้วนะครับแต่ช้ากว่าเขานะรวมไปถึงมีการเคลื่อนไหวรับบอลช้านะครับแต่ให้กำลังใจน้องๆนะแล้วก็มีการบอกว่าปรับหลายๆจุดเรื่องโค้ชเนี่ยต้องดูให้ดีอะไรทำนองนี้เคสนี้ผมอยากจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆว่า นัดแรกยากเสมอแล้วยิ่งนัดแรกออกมาผลงานไม่ประทับใจกองเชียร์ด้วยเนี่ยมันก็เป็นแรงกดดันให้ทางโค้ชเอ็มนะแต่ผมบอกนะว่าบอกกับตัวโค้ชว่าอย่าเพิ่งซีเรียสกับผลงานนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะถ้าใครจำกันได้ในการแข่งขัน ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาเนี่ยรอบแรกก็ไม่ได้ดีครับนะมีชนะเปรูแล้วก็ชนะแคนาดานอกนั้นก็โดนยับเหมือนกันแฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยหลายท่านก็ช่วงแรกก็สวดเหมือนกันแต่พอเริ่มตั้งตัวได้นะครับเริ่มจูนติดเจอกับจีนล้มจีนได้หลังจากนั้นเนี่ยทีม ยู สิบเก้า กลายเป็นขวัญใจของกองเชียร์ไปเลยดังนั้นต้องเปิดใจยอมรับครับแล้วก็แก้ไขทีละช็อตทีละช็อตเพราะว่านักกีฬาเราเนี่ยนะไม่ได้เก่งแบบโอ้โหถึงขั้นเทพเบอร์หนึ่งของโลกอยู่แล้วกีฬาแข่งขันมีโอกาสที่จะแพ้และโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปได้นะครับขอเพียงแค่โค้ชอย่าเพิ่งถอดใจลุยต่อลุยต่อไปก่อนเพราะว่าผมจะปิดท้ายแบบนี้ครับคุณผู้ชมเรื่องนี้คือฮาแบบสุดๆนะ คือใครที่ได้ติดตามนะครับการถ่ายทอดสดในช่วงเช้าเนี่ย หลังจบเซตที่สองนะครับที่เซตแรกเนี่ย ยู ยี่สิบเอ็ด ปีเราชนะโอ้โหชนะดีนะฮะแล้วเซตสองเนี่ยดูเหมือนสมาธิจะหลุด <laughs> สมาธิจะหลุดนะครับมันก็เลยมีภาพนะครับที่ตัวของโค้ชเอ็มเนี่ยไปเรียกสมาธิของน้องๆกลับมาด้วยการนั่งสมาธินะครับช่วงของการพักก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเซตที่สาม ฝั่งไทยเราเนี่ยเข้าใจว่าเคสนี้มันคือการนั่งสมาธิร่วมกันเพื่อดึงจิตแล้วก็เอารวบรวมสมาธิให้กลับมาสู่เกมให้ได้แต่ฝรั่งที่ติดตามชมเขาไม่ได้เก็ตแบบนั้นครับหลายท่านงงนะครับหลายท่านเอ็นดู เอ็นดูในที่นี้คือเขารู้ว่าเราเดินทางไกลเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ย หรือว่าเด็กไทยเพลียหรือเปล่านะฮะพักผ่อนน้อยหรือเปล่านะครับยังง่วงอยู่หรือเปล่า <laughs> เออซึ่งไอ้ความเอ็นดูตรงนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็น story ที่น่ารักไปในทันทีนะครับเพราะว่าจริงๆกลยุทธ์ของแต่ละทีมก็มีแตกต่างกันออกไปนะแต่หาดูยากมากที่เราจะได้เห็นนักกีฬาไทยของเราเนี่ยมานั่งสมาธิร่วมกันเพื่อเรียกขวัญกำลังใจให้กลับมาเพื่อให้กลับสู่เกมอีกครั้งนะครับแม้ผลลัพธ์มันจะออกมาแล้วยังไม่ดีเท่าที่ควรยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมกับอียิปต์แต่มันก็เป็นประเด็นที่ฝรั่งเขาเอ็นดูเรานะครับว่าเฮ้ยกลยุทธ์แบบนี้น่าสนใจต่อไปในอนาคตนะพูดเลยนะทีมต่างประเทศอาจจะต้องโทรมาถามไทยว่าทริคนี้ทำยังไงทำไมถึงต้องมานั่งสมาธิข้างสนามครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมครับชอบคอนเทนต์สไตล์ Big Champ แบบนี้ทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงทาง Facebook ครับชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับ Big Champ หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ